สวัสดีค่ะ เจอกันกับนิดหน่อยอีกครั้งนะคะ กับนิดหน่อยเกษตรอินเตอร์ แล้วก็ e-box โดยวินิจฉัยค่ะทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เอาใจนะคะมือใหม่นะคะที่กำลังมองหาเลือกใช้ท่อ เพื่อที่จะไปวางระบบให้มันเหมาะสมกับความต้องการนะคะ วันนี้นิดหน่อยมีคำตอบให้ค่ะนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะที่มีความรู้บ้างแล้วนะคะ ก็อาจจะช่วยแนะนำเพิ่มเติมสำหรับคนใหม่ที่เข้ามาเรียนรู้ได้นะคะนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับการเลือกซื้อท่อ พี วี ซี อย่างไรนะคะ ให้ตรงตามวัตถุประสงค์นะคะ ซื้ออย่างไรให้ประหยัดซื้ออย่างไรให้ซื้อแล้วไม่ต้องซื้อซ้ำอีกนะคะ <laughs> หมายถึงว่าซื้อแล้วนะซื้อแล้วก็ไปใช้ได้นะคะ ให้มีความถูกต้องต่อการวางระบบของเรานะคะ ซึ่งการเลือกซื้อท่อเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งโจทย์สำคัญของการวางระบบน้ำเลยค่ะทุกคน เพราะว่า ระบบน้ำนะคะ จุดที่นะคะ เสียค่าใช้จ่ายนะคะค่อนข้างที่จะเยอะก็คือชนิดของท่อนี่แหละนะคะ ซึ่งเป็นตัวแปรสำคัญเลยนะคะ เกี่ยวกับ งบนะคะที่เราจะใช้ไปนะคะจริงๆแล้วในเรื่องของตู้ control ระบบควบคุมหรือว่าในห้องปั๊มเนี่ยไม่เท่าไหร่นะคะ หัวใจสำคัญก็คือเรื่องท่อนี่แหละค่าท่อนะคะค่าท่อจะเป็น ตัวแปรที่ทำให้ เกิด ค่าใช้จ่ายขึ้นนะคะว่าค่าใช้จ่ายของเราที่เกิดขึ้นน่ะมันมันเยอะไปนะคะหรือมันพอดีนะคะหรือมันน้อยไปนะคะตรงนี้เนี่ยท่อนี้สำคัญดังนั้นนะคะก่อนที่เราจะเลือกซื้อควรที่จะ มีความรู้ในเรื่องของท่อไว้บ้างก็จะดีนะคะในเรื่องของท่อนะคะจุดที่สำคัญที่หลายๆคนนะคะควรที่จะคำนึงถึงข้อแรกเลยนะคะก็คือขนาดของท่อค่ะทุกคนซึ่งขนาดของท่อเนี่ยมันเป็น จุดที่สำคัญอย่างที่ว่าไปนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเราควรจะใช้ขนาดเท่าไหร่ซึ่งตรงนี้นะคะ นิดหน่อยจะทำเป็นคลิปนะคะเผยแพร่อีกทีแล้วกันเพราะว่าที่มาที่ไปของการเลือกขนาดท่อเนี่ยค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะคะคือเลือกให้มันมีความเหมาะสมพอเหมาะพอดีนะคะทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยฉันก็เลือกถูกถูกได้นะคะถูกต้องนะคะมันจะเป็นสองตัวแปรถ้าเราเลือกใช้ท่อที่ที่ ที่เรา ไม่รู้นะคะที่ไม่มีการเก็บข้อมูลหรือคำนวณเนี่ยนะคะมันจะเป็นอยู่สองข้อที่คุณจะเจอข้อข้อหนึ่งก็คือว่าคุณจะซื้อท่อนะคะเปลืองนะคะหมายถึงว่าซื้อท่อ over spec นะคะก็คือท่อยิ่งใหญ่ ยิ่งหนา ยิ่งแพงนะคะและอีกข้อหนึ่งก็คือสเปคที่มันต่ำจนเกินไปนะคะก็คือเหมือนกับว่าเราใช้ท่อขนาดนี้นะคะ ก็ได้นะคะไม่จำเป็นจะต้องซื้อท่อใหญ่ท่ออะไรขนาดนี้นะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือนะคะระบบของเรานะคะอาจจะใช้ไม่ได้ผลนะคะเท่าที่ควรนะคะหรือว่าใช้ไปแป๊บเดียวนะคะพังนะคะเสียน้ำไม่ออกบ้างนะคะท่อแตกบ้างนะคะนี่แหละค่ะ การเลือกใช้ท่อก็เป็นหัวใจที่สำคัญอย่างหนึ่งของระบบน้ำเลยเอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะสมมุติว่านะคะทุกคนรู้แล้วนะคะว่าคุณจะใช้ท่อขนาดเท่าไหร่นะคะตรงนี้นะสมมุติว่าเรารู้แล้วเนาะนะคะ เวลาไปเลือกซื้อนะคะอย่างที่นิดหน่อยบอกก็คือว่าขนาดของท่อนะคะซึ่งขนาดของท่อเนี่ยมันจะมีเรื่องที่ทำให้เราปวดหัวอยู่เรื่องนึงนะคะเพราะว่า มันพูดไม่เหมือนกันนะคะท่อบางคนอาจจะได้ยินท่อกี่มิล ท่อกี่นิ้ว ท่อกี่หุนเนี่ยค่ะสามข้อ <laughs> บางครั้งนะคะเจ้าของสวนบางคนนะคะ ช่างบอกให้ไปซื้อท่อนะคะหกหุนมาเลยพี่ท่อสี่หุนไปเลยพี่นะคะบางทีเราก็อาจจะไม่รู้นะคะว่าจริงๆหกหุนสี่หุนเนี่ยมันเป็นกี่มิลนะคะดังนั้นตรงนี้นี้หน่อยแนะนำว่าให้เรานะคะเลือกใช้นะคะนะคะหน่วยนะคะในการ เรียกท่อนะคะให้มันเป็นมาตราที่มันสากลนะคะคือมาตราเมตริกนะคะอย่างน้อยอาจจะเป็นนิ้วหรือเซนก็ได้หรือมิลก็ได้นะจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้นะคะเราสามารถดูได้จากสกรีนข้างท่อนะคะซึ่งท่อนะคะถ้ามีมาตรฐานเนี่ยนะคะผลิตจากผู้ผลิตที่ น่าเชื่อถือนะคะแล้วก็มีมาตรฐานเขาจะสกรีนรายละเอียดขนาดของท่อไว้ข้างท่อเลยนะคะซึ่งวันนี้เดี๋ยวนี้หน่อยมีตัวอย่างมาให้ดูนะคะตรงนี้นะคะนี่เตรียมมาด้วยนะคะเป็นตัวอย่างนะคะเผื่อใครเผื่อใครยังไม่รู้นะคะท่อนะคะที่มีมาตรฐานอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับ เจ้าของแบรนด์นะนะคะตรงนี้เนี่ยค่ะท่อนะคะจะเป็นขนาดสองมิลนะคะอาจจะกลับกับหัวกันเนาะดูแนวข้างแล้วกันนะคะนี่นะคะ ไม่ใช่สองมิลขอโทษค่ะทุกคนสองนิ้วนะท่อขนาดสองนิ้วอ่า ความกว้างนะคะห้าสิบห้ามิล นะคะตรงนี้นะท่อขนาดสองนิ้วห้าสิบห้ามิลซึ่งตรงห้าสิบห้ามิลเนี่ยนะคะ ระยะจากไหนนะคะลองดูนะคะท่อเนี่ยจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางข้างนอกแล้วก็ข้างในคือตรงนี้นะคะถ้าห้าสิบห้ามิลก็คือพูดถึงเส้นผ่าศูนย์กลางข้างในนะข้างในท่อนะคะ สองนิ้วหรือห้าสิบห้ามิลเดี๋ยวนี้หน่อยวัดให้ดูนะคะวันนี้เตรียมเครื่องมือมาด้วยนะคะ อ่า ที่เราจะวัดให้ดูนะคะก็จะเป็นเวอร์เนียนะคะ ตรงนี้นะคะเดี๋ยวขอเตรียมก่อนนะ นะคะ อ่ะตรงนี้นะคะเราจะวัดเส้นผ่าศูนย์กลางข้างในนะทุกคนนะคะอาจจะกลับหัวหน่อยนะนะคะ ตรงนี้นะคะห้าสิบห้ามิลจริงหรือเปล่านะคะ อืมนะคะอาจจะขลุกขลิกนิดนึงเพราะว่าท่อมันสั้นเห็นไหมคะ ห้าสิบเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวนะขอ อืม นี่ตรงนี้ ห้าสิบสี่จุดสามสาม นะคะ นี่ นี่อาจจะกลับหัวนะทุกคน เนี่ยนะคะเราต้องหาจุดที่ที่มันกว้างสุดนะคะห้าสิบสี่จุด จุดเก้าสองใช่ไหม นะคะเดี๋ยวหันให้ดู ห้าสิบสี่จุดเก้าสองเลยค่ะโอ้ยอ๋อคือมันกลับกันเนาะนะคะเออนะคะทำยังไงให้เห็นดีนะคะฝั่งนี้ได้ไหม นี่นะคะห้าสิบสี่จุด อุ้ย หนึ่งสองนะคะก็คือห้าสิบห้าประมาณห้าสิบห้าตามตรงตามที่เขาแจ้งไว้นะคะดังนั้นนะคะตรงนี้นะคะก็ ให้ทุกคนรู้ไว้นะคะขนาดของท่อ พี วี ซี นะคะจะเป็นกี่นิ้วกี่มิลเนี่ยนะคะจะเป็นขนาดรูในนะทุกคน รูในนะคะเวลาไปซื้อเวลา เราไปซื้อเองหรือว่าผู้รับเหมาให้เราไปซื้อนะคะเราก็ดูตรงนี้ด้วยนะคะขนาดคือขนาด รูในนะคะตรงนี้นะคะต่อไปนะคะส่วนข้อต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของชั้นนะคะ ชั้นหรือคลาสเนี่ยนะคะบางคนอาจจะเอ๊ะคลาสห้าหรือชั้นห้าชั้น สิบสามจุดห้า ชั้น แปดจุดห้า มันหมายถึงอะไรนะคะซึ่งชั้นของท่อเนี่ยมันหมายถึงความสามารถในการรับแรงดันของท่อนะคะซึ่งตรงนี้นะคะถ้าสมมติว่า ท่อ พี วี ซี ชั้นห้าหมายความว่าท่อท่อนั้นสามารถรับแรงดันน้ำได้ห้ากิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรหรือว่าห้าบาร์ นะคะแล้วก็ถ้าสมมติ แปดจุดห้า ก็คือ แปดจุดห้า บาร์นะและ สิบสามจุดห้า ก็คือ สิบสามจุดห้า บาร์ก็หมายความว่ารับน้ำหนักได้ สิบสามจุดห้า กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะคะซึ่งถ้าท่อคลาสสูงรับความดันได้เยอะๆนะคะท่อเขาก็จะหนาขึ้นนะคะเวลาเราไปเลือกซื้อเนี่ยนะคะทำไมเราถึงต้องดูตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันจะมีความแตกต่างในการรับแรงดันนะคะคืออถ้าสมมุติว่าในระบบน้ำของเราเนี่ยแรงดันน้อยๆนะคะไม่มีแรงดันเลยนะคะอย่างเช่นท่อน้ำทิ้งนะคะตามบ้านทั่วไปก็อาจจะใช้ ชั้นห้าก็ได้เพราะว่า จะราคาถูกกว่าชั้นอื่นๆนะคะแต่สำหรับนิดหน่อยที่ที่ใช้นะคะวางระบบให้กับหลายๆส่วนเนี่ยเราจะเลือกใช้นะคะ ชั้น แปดจุดห้า หรือคลาส แปดจุดห้า เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ข้อเดิมนะคะเขาก็จะเขียนไว้นะคะเห็นไหมคะ พี วี ซี แปดจุดห้า นะคะ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะ มันก็จะต่างกันนะคะ อย่างตรงเนี้ยนะคะ สามนิ้วนะคะ สามนิ้วนะทุกคน เอ่อ นะคะ ดูด้านข้างเนาะนะคะ สามนิ้วนะคะ ท่อ พี วี ซี สามนิ้ว แปดจุดห้า เหมือนกันเห็นไหมคะ สามนิ้ว แปดจุดห้า อ่า นะคะ นี่ความหนา จะให้ดูนะคะ อาจจะตัดมานะ เห็นไหมคะ นี่ความหนา อ่า แปดจุดห้า จะประมาณนี้นะทุกคนนะคะ ซึ่ง นะคะ จากข้อมูลตรงนี้นะคะ สรุปได้ว่านะคะ ท่อ พี วี ซี ถ้ามีชั้นยิ่งเยอะขึ้นนะคะ เช่น สิบสามจุดห้า จะต้องแพงกว่าชั้นที่ต่ำลง ก็คือต้องแพงกว่า แปดจุดห้า แน่นอน เพราะว่าเขาหนากว่า เขารับแรงดันได้ดีกว่านะคะ ข้อต่อก็เหมือนกันนะคะ นี่เอาตัวอย่างเป็นข้อต่อสามนิ้วมาให้ดูนะคะ ข้อต่อ เห็นไหมคะ ตรงนี้ข้อต่อนะ ให้ทุกคนดูความหนานะคะ ตรงนี้นิดหน่อยให้ทุกคนดูความหนา นะคะ ความหนาตรงนี้จะเป็น คลาส สิบสามจุดห้า เห็นไหม นะคะ สิบสามจุดห้า ตรงนี้นะคะ นี่ นะคะ ส่วนอีกอันนึงนะคะ ข้อสามนิ้วเหมือนกัน เห็นไหมคะ ขนาดเท่ากันเนาะ ตรงนี้จะเป็น แปดจุดห้า นะคะ เดี๋ยวที่จะมีความแตกต่างให้ทุกคนเห็นอย่างชัดเจนเลยนะคะ อันนี้ อันนี้เป็นข้อ ข้อต่อนะคะ เลือกข้อต่อมาให้ดูเพราะว่ามัน มันสั้นดี <laughs> นะคะ ตรงนี้ สิบสามจุดห้า นะทุกคนไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะ ตรงนี้ สิบสามจุดห้า เนี่ยเห็นไหมคะ สิบสามจุดห้า เห็นไหม หนาไหม เออ หนานะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้บางกว่า บางกว่า ห้าจุดห้า เอง ท่อบาง ห้าจุดห้า ให้เราเทียบดู เห็นไหมคะ ห้าจุดห้า สองนิ้ว ห้าจุดห้า อยู่ตรงนี้ นะคะ เห็นไหมคะ อ่า นะคะ ดังนั้นนะคะ จากข้อมูลนะคะ ที่ นำให้ดูวันนี้นะคะ ก็สรุปได้เลยนะคะ ว่าท่อ คลาสยิ่งเยอะ ยิ่งหนา ยิ่งแพงนะ ยิ่งคลาสต่ำๆเนี่ยคือถูกกว่าเยอะมาก เพราะว่าท่อเขาบางค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นข้อมูลนะคะ ในการ ช่วยให้เราตัดสินใจได้แล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะเลือกใช้ท่อนะคะ อยู่ที่ชั้นที่เท่าไหร่นะคะ อย่างที่นิดหน่อยแจ้งไปอะนะคะ คือชั้นห้าเนี่ยจริงๆแล้วนะควรจะใช้ ก็คือเขารับน้ำหนักได้ ห้ากิโลกรัมต่อหนึ่งตารางเซนติเมตรคือห้าบาร์ใช่ไหมคะควรใช้ท่อที่ไม่ค่อยมีแรงดันนะคะเพราะว่าถ้ามันถ้าท่อที่มันมีแรงดันเยอะถ้าสมมติใช้ท่อบางแล้วแรงดันเยอะก็คือท่ออาจจะปริแล้วก็แตก นะคะตรงนี้นะคะต้องทำความเข้าใจนะคะดังนั้นอย่าลืมนำไปใช้นะคะสองข้อนี้นะคะเรื่องการเลือกเรื่องการเลือกใช้ท่อ พี วี ซี ให้ถูกต้องนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ต่อหลายๆคนนะคะอย่าลืมนำไปใช้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ